ตอนนี้การประชุม JBC นั้นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยการประชุม 2 วันที่ผ่านมานั้นก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะ ไม่มีปัญหาอะไร มีแค่วันแรกที่ประชุมกันนั้น ก็มีดราม่าในหมู่คนเขมรกันว่า ฝ่ายตัวแทนของทางประเทศไทยนั้น ได้เลทเวลาประชุมถึง 30 นาทีกันเลยทีเดียว มันก็เลยเกิดดราม่าเล็กๆน้อยๆนะ
อ้าว พวกเอ็งไม่รู้เหรอว่าข้าราชการประเทศไทยอะฮะ
พี่เหมียวเพ่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ต้องพูดก็ได้นี่
เฮ้ย คันปากซะจริงๆ
ต่อมาหลังที่ประชุมกันเสร็จแล้วนะ ก็มีสำนักข่าวจากประเทศเขมรได้ถามตัวแทนของประเทศไทย ว่าการประชุมนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มีข้อวิตกกังวลตรงไหนบ้าง การหารือเรื่องเขตแดนนั้นตกลงกันได้หรือไม่ ผลการประชุมนั้นออกมาเป็นอย่างไร ไปฟังสัมภาษณ์ของตัวแทนของประเทศไทยกันครับ
Your Excellency, how about the meeting? Can you describe something? And today Cambodia just built a case to ICJ. Do you have any comments, sir?
เท่านี้เราก็ได้รับฟังอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ว่าท่าทีจุดยืนของฝั่งประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไร แนวคิดของตัวแทนของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไร ท่านนั้นได้อธิบายได้อย่างชัดเจนกระทัดรัดและก็เข้าใจมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในครั้งนี้
เออ เขาพูดตอนไหนวะ
រៀលខុនសុគា6000រៀលធូណាវីខេស50000រៀលសុផនហេង
เออ เขาทำอะไรกันอีกวะนะ
ทางรัฐบาลกัมพูชานั้นได้เปิดขอทานออนไลน์ เอ้ย ไม่ใช่ ได้เปิดการบริจาคระดมเงินทุนให้เป็นเงินทุนสำรองของเราทหารเขมรนะ เพื่อใช้จ่ายตามชายแดนต่อไป โดย feel การรับบริจาคนั้นก็จะเหมือนกับประเทศไทยเมื่อตอน 30-40 ปีที่แล้วนะ ที่เรานั้นก็จะเจอช่องรวมการเฉพาะกิจ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 11 แล้วก็ช่อง ITV แล้วมั้ง
แก่เกิน
ที่จะเป็นรายการพิเศษเพื่อเปิดรับบริจาคแบบสภากาชาดไทยอะไรประมาณนั้นนะ แล้วทางประเทศเขมรนั้นก็ทำแบบอย่างนั้นเลย โดยการถ้าเราจะบริจาคเงินนั้น ก็โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะ หรือว่าทันสมัยหน่อยก็คือสแกน QR code ได้เลยนะ แล้วพนักงานในรายการสาวสวยก็จะรับโทรศัพท์ของคุณ แล้วคุณนั้นก็แจ้งยอดบริจาคไปเท่านั้นเองนะ เพียงแค่นี้โฆษกในรายการก็จะพูดถึงชื่อคุณและก็ยอดบริจาคด้วย ถ้าเป็นประเทศไทยสมัยก่อนก็จะขึ้นเป็นชื่อยอดบริจาคเป็นตัววิ่งตามหน้าจอนะ แต่เทคโนโลยีเขมรอาจจะไม่ถึงไทยเมื่อตอน 20-30 ปีที่แล้ว เมียงพระจริงๆเลยอะ
อ๋อ ก็คือเราโทรไปหาเขาแล้วก็บอกจำนวนเงินบริจาคอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะ
ไอ้ซ่อง เอาโทรศัพท์มาดิ
เงินเราไม่เหลือแล้วนะเพ่
เออ เธอน่ะเอาเงินกองกลางค่าอาหารแมวเปียกเอามาก่อน
ได้เพ่
เออ เบอร์ตามหน้าจอนี้ใช่ไหม เออ 017181อะไรก็ไม่รู้กดดู ฮัลโหลใครเนี่ยฮะใครเนี่ยฮะอ้าวทำไมเศร้าไม่รับกูวะ โทรมาแล้วไม่พูดทำไมไม่พูดเดี๋ยวเฟี้ยงด้วยโทรศัพท์เลย คือผมจะโทรมาบริจาคเงินครับอ้าวเสียงแบบนี้พี่เหมียวเหรอใช่ครับพี่เหมียวจะบริจาคเท่าไหร่บอกมาเลย50 สตางค์ครับ ฮะอะไรนะ50 สตางค์เอามาทำอะไร50 ตังค์เอามาให้พระบิดาพี่เหมียวอมหรือไงวันๆเจอแต่สายอะไรก็ไม่รู้ถ้าผมไม่ทำแล้วก็จะทำบ้าบอ ไอ้ซ่องเขาวางสายไปแล้ววะพี่เหมียวบริจาค50 สตางค์ใครจะรับพี่นี่ ถึงแม้ว่าจะมีคนบริจาคเงินมากมายสักเพียงใดถ้าคิดเงินบริจาคเป็นค่าเงินไทยตอนนี้ก็หลายล้านบาทแล้วนะแต่พวกทหารเขมรแนวหน้านั้นก็ยังกินอาหารที่เป็นผักน้ำพริกอยู่เหมือนเดิม หรือว่าพ่อใหญ่ซุปเปอร์หุ่น เขาจะเก็บเงินบริจาคเอาไปซื้อนาฬิกาเรือนไม้หรือเปล่านะ ส่วนเราทหารแนวหน้าในประเทศเขมรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกินใบไม้ยอดไม้กับพริกกับเกลือต่อไปเด้อสุดยอด ต่อมาทางประเทศเขมรก็ได้โชว์สุดยอดเรดาร์นะที่สามารถตรวจจับบนอากาศได้หลายกิโลกันเลยทีเดียวโดยที่เราคนเขมรได้บอกว่านี่มันคือสุดยอดอาวุธลับของประเทศเขมรเราที่เรานั้นจะตรวจจับเครื่องบินของประเทศไทยได้ง่ายๆเลยนะเพราะเหตุนี้ประเทศเขมรของเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องบินดีๆก็ได้นะมึงไม่อยากมีหรือว่าเขาไม่ขายให้มึงบอกมาเถอะ ทำให้รถเรดาร์นี้จึงเป็นความลับขั้นสุดยอดของประเทศเขมรแล้วก็ห้ามทหารเขมรถ่ายรูปอะไรแบบนี้ลงในโลกโซเชียลนะโอเคกูเห็นละ แล้วไม่นานนักก็ตามวัฒนธรรมเขมรโบราณเลยนะโดยเป็นศิลปะวัฒนธรรมการมึนเขมรโบราณนั่นเองอะไรที่ห้ามอ่ะกูก็ต้องถ่ายอยู่ดีนะ จากคลิปนี้ก็เป็นเหล่าทหารเขมรที่ถ่ายไว้นะว่ารถเรดาร์ของเรานั้นไปหมุนติ้วติ้วติ้วตรงไหนบ้างนะอันนี้น่าจะฐานทัพเรือประเทศเขมรนะที่มีระบบเรดาร์ตรวจจับทางอากาศเอาไว้ด้วยและคลิปนี้ก็เป็นยอดเขานะไม่รู้ว่าจะเป็นแถวชายแดนประเทศไทยหรือไม่เราจะเห็นว่ารถเรดาร์ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่บนนั้นนะขอบคุณเด้อเราทหารเขมรที่แจ้งพิกัดให้รู้สุดยอด ความมึนนั้นก็รวมไปถึงหลุมบังเกอร์ตามชายแดนด้วยนะในฝั่งประเทศกัมพูชานั่นเองที่เราทหารเขมรนั้นได้สร้างเอาไว้นะ พอเราทหารเขมรนั้นสร้างบังเกอร์เสร็จแล้วเราทหารเขมรก็ต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปลงโซเชียลกันหน่อยนะเพื่อโชว์ผลงานว่าหลุมบังเกอร์ของทหารเขมรของเรานั้นเป็นอย่างไรมันสวยมันเท่มากเลยใช่ไหมเล่าโดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าเราพวกคลิปวิดีโอที่เราทหารเขมรนั้นโพสต์อยู่นั่นทางประเทศไทยก็เห็นเหมือนกันนะสมแล้วที่เป็นประเทศขี้อวดแห่งอาเซียนซะจริงๆ แม่บังเกอร์ลุ่มดินซะด้วยส่วนบังเกอร์ของประเทศไทยทำมาจากอะไรไว้ซ่องตัวที่หลบภัยมันเป็นปูนซีเมนต์เพ่แม่ขนาดลุ่มบังเกอร์ประเทศไทยยังดีฟ้าเลยไม่เบอ และช่วงในเวลาเดียวกันนี้ เราทหารเขมรแนวหน้านั้นก็มีรายได้พิเศษกันทั่วหน้าเลยนะ จากการที่มีเราคนเขมรผู้ใจบุญทั้งหลาย เอาเงินบริจาคให้พวกเขานั่นเอง โดยครั้งหนึ่งก็ประมาณ1,000-2,000เลยนะ
โอ้โห วันละ1,000-2,000เลยเหรอวะ สุดยอด
1,000-2,000เรียวนะ
ไอ้สอง 1,000-2,000เรียวเนี่ยมันเท่ากับกี่บาทไทยวะ
2,000 เรียวน่าจะเท่ากับประมาณ16 บาทไทยเพ่
กวย
โดยที่พวกเขานั้นตื่นเช้ามาก็ต้องมานั่งตั้งแถวรอรับบริจาคกันแล้วนะเพราะผู้มีจิตศรัทธาชาวเขมรนั้นมันช่างเยอะซะจริงๆสรุปคือทหารเขมรตอนนี้กลายเป็นมูลนิธิทหารปยอไปแล้วนะ ที่เช้ามานั้นก็ต้องมานั่งตั้งแถวรอรับบริจาคทั้งรับเงินแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งนะตกกลางวันมาก็มีคนมาเลี้ยงข้าวอีกโดยการเลี้ยงข้าวของคนเขมรนั้นไม่เหมือนกับคนไทยนะ
ไม่เหมือนกันยังไงวะ
ถ้าคนมาบริจาคทหารถ้าเป็นคนไทยนั้นก็จะเตรียมครัวมาหรือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะแบบก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้ที่ทำมาแล้วพร้อมปรุงกินได้เลย
แล้วที่เขมรเขาทำยังไงวะ
การบริจาคอาหารกลางวันให้กับเราทหารเขมรนั่นก็คือคนที่จะมาบริจาคนั้นก็จะมาบริจาคข้าวสารอย่างนี้ผักสดอย่างนี้เนื้อสดอย่างนี้แล้วก็ให้เราทหารเขมรนั้นทำกินกันเองนะก็คือให้หุงข้าวเองทำกับข้าวเองลงครัวเองแล้วนี่คือวิธีการการเลี้ยงข้าวทหารเขมรตอนกลางวันนั่นเองบ้าบอจริงเชียว
เราทหารเขมรก็คงจะบอกอะมึงไม่ต้องบริจาคอาหารให้กูก็ได้กูทำกินเองได้แม่เบอท่านไหนที่ลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเด้อ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับมีเฮียง ประ